สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร Channel ครับ วันที่ 2 ของการทำงานครับ อยู่กับเจ้า SY 135เหมือนเดิมครับ อยู่บ้านโคกกลางอำเภอเรณูเหมือนเดิมครับ วันที่ 2 ของการทำงานครับ วันนี้ได้รถน้ามาช่วยอีกคันหนึ่งครับ เมื่อวานนี้วิ่งกัน 3 คัน วันนี้วิ่งกัน 4 คันครับ เที่ยวแรกครับ เริ่มงานครับ 8 โมงเช้าครับ สวัสดีไปทางทีมงานอื่นๆ ด้วยครับ เช้าๆ ของวันทำงานครับ เก็บบรรยากาศมาฝาก FC ดูครับ อยู่กับทีมงานเดอะยุ้ยต้อยจิ๋ม บิ๋มบิ๋มเจริญทรัพย์เหมือนเดิมครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสครับ ตอนเช้ายังไม่ร้อนมากครับ เที่ยวแรกครับ ให้น้าไปก่อนครับ น้ายังไม่รู้จักที่เทครับ ถอยนะแม่ โอ้ย ถอยนะแม่ ป้าหันว่าเพิ่นเบิ่ง ถอยนะแม่ ถอยนะแม่อยู่ น้องแนตตี้ครับ มัวแต่เล่นโทรศัพท์ครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับ แต่นายหน้าบอกว่าสงสัยจะมีงอกอยู่ครับ เพราะว่าแถวนี้เขาใส่ดินน้อยครับ แต่เรามาไกลถิ่นครับ ก็เลยใส่ดินเยอะๆ ครับ ใส่เอาลูกค้าครับ ราคาก็ได้อยู่ครับ 300 ดันครับ อยู่แถวนี้ครับ ใกล้ไกลก็ 300 ดันครับ ก็โอเคอยู่ครับ ไม่เหมือนอยู่บ้านครับ อยู่บ้านก็ประมาณ 250 ดันนี้สูงสุดแล้วครับ นี่ 300 ดันครับ ก็โอเคอยู่ครับ ราคาได้อยู่ครับ มาโซนอำเภอเรณูละ ก็ถือว่าก็ธรรมดาครับ ก็ไม่ไกลมาก ก็พอๆ กันกับแถวบ้านครับ ระยะทาง แต่แถวบ้านนี่จะได้ประมาณ เต็มที่ก็ 120 ครับ วิ่งไปกลับ 6 กิโล บางที่ก็ได้เที่ยวละ 100 ครับ นี่น่าจะ 150 ขึ้นครับ ต่อเที่ยวครับ รถดำเหลือนะครับ หักนายหน้าหักแมคโครแล้วน่าจะเหลือประมาณ 150 ขึ้นครับ 150 บวกๆ ครับ เสี่ยท่าครับ รถเถ้าแก่อยู่นู่นครับ ยังไม่มาครับ รถเถ้าแก่อยู่ตรงนู่นครับ พามาชมบรรยากาศครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ